ขนมจีน <laughs> ข้าวมีนะพี่น้องนะ สวัสดีครับพี่น้องวองปลายสกุลสุขคนครับพี่น้องมาพบมาพอกันอีกแล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้มาพอกันย่ำสวยๆนะพี่น้องนะย่ำอากาศดีๆก็เลยครับ นี่หนุ่มหน้ามลสิพามากินนี่ครับผม ตำแตงพี่น้องตำแตงใส่กุ้งลวกครับพี่น้อง กับขนมเส้นครับโอ้ยเมนูนี้ แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง ผักแกมก็มีหลายอย่างครับ นี่ครับผมบักไก่ ทั่วครับพี่น้อง มะเขือโอ้ มะเขือเทศพี่น้องเอามาโซ่ซื้อ ผักกระถินพี่น้อง เก็บเองพี่น้องนะพุ่นละยอดงามๆเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาบ่หลายใหญ่ห้าง มากินมาแสบต้องกันครับพี่น้อง เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยพี่น้องเลย พุ่นละครับผม เบิ่งเอาเด้อ น้ำปลานัวๆพี่น้อง กินครับขนมเส้นครับ กรอบกรอบพี่น้อง ผักกระถินยอดงามๆ อากาศแบบดีอยู่ครับมื้อนี้ คือยังฝนสิตกนะครับปอกแป๊กปอกแป๊กมากครับ ขนมเส้นเนาะ เบิดเมี่ยงพี่น้องเลย มาเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็อากาศก็ ดีคือยังฝนสิตก ปุ่น คำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเส้นเลย เส้นงามๆ ต้นไม้ต้นไหลข้างหลังงามๆพี่น้อง อืม อืม กุ้ง หยุดบ่อยู่พี่น้อง ต้องแซ่บต้องเผ็ด รสชาติ มันต้องออกเผ็ดๆเนาะพี่น้องเนาะค่อยแซ่บ ประเภทตำนะ น้ำปลาแดกนัวครับ ขนมจีน <laughs> ถ้ามีนะพี่น้องนะ มื้อนี้วันหยุดเนาะพี่น้อง วันหยุดพักผ่อนมื้อนี้ครับ หนาวขนมจีนนะ กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้อง บรรยากาศข้างหลังลอยล้านวิวนะพี่น้อง แมวอยากออกกองแล้วพี่น้องตัวรายงานตัวน่ะเร็ว ซื้อปีโป้พี่น้องน้องปีโป้ ขี้ดื้อคือยังไงครับ ก็รายงานตัวเบื้องกล่อง ขนมเส้นมา สี่หาหัวพี่น้องคนเดียว ครับนี่พ่อเด้อพี่น้องนะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องนะแซ่บไหม อุ้ยพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ครับพี่น้องตำแตงใส่กุ้งเนาะพี่น้องเนาะกุ้งลวกแล้วก็กับขนมเส้นครับพี่น้องโอ้รสชาติเนี่ยนี่ครับผมเยี่ยมเลยครับพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ครับพี่น้อง กะมื้อนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ